สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับฟ้าอีกแล้วเนาะ คลิปนี้ฟ้าจะมาเปิดกรุกระเป๋า Toy Bag ให้ดูนะคะ หลายๆคนสงสัยว่ากระเป๋า Toy Bag คืออะไร กระเป๋า Toy Bag นะคะ เป็นชื่อเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนชื่อเรียกเฉพาะจากร้านดังใน IG เนาะ ที่เรียกว่า Toy Bag เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ทำรูปทรงเนี่ย คล้ายกับแบรนด์ดังแบรนด์ต่างๆ แต่ว่าไม่ได้มีการปั๊มโลโก้ลงไป แล้วก็มีการแบบทำเป็นสีสันเพิ่มลูกเล่นอะไรให้น่ารักขึ้นนะคะ เราก็เลยเรียกกันว่ากระเป๋า Toy Bag เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็แบบคือซื้อสะสมได้เอาง่ายๆ คือช่วงนี้ฟ้าก็จะชอบมากนะคะกับกระเป๋าแบบนี้เนาะ เนื่องจากว่าราคามันไม่แพงมาก คุณภาพดี แล้วก็คือมันสวยอะบอกไม่ถูกสวยยังไงเดี๋ยวพาไปดู วันนี้ฟ้ามีกี่ใบเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ เริ่มจากใบแรก ใบแรกก็ใบนี้เลย ตัวนี้เป็นทำเป็นทรง Birkin เนาะก็เป็น BK Fashion เนาะ สวยมากตัวนี้เป็นหนังแท้นะคะ คือกระเป๋าที่ฟ้ามีตรงนี้เนี่ยทุกใบเนี่ยจะเป็นหนังแท้ทุกใบเนาะอันนี้ก็เป็นตัวนี้ สีโกลนะคะอะไหล่ทองก็สวยงามมาก ข้างในฟ้าเคยเปิดให้ดูไปแล้วใน What's in my bag นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นว่าเป็นยังไงก็ไปชมย้อนหลังได้ มีสายยาวด้วย แต่ว่าฟ้าไม่ได้ใส่รุ่นนี้ฟ้าจะชอบถือแบบน่ารักเก๋ๆมากกว่า รุ่นนี้ฟ้ามี2สีก็คือสีนี้2สีเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่เงิน ตัวนี้จะเป็นสี taupe นะคะอะไหล่เงิน ไซส์25นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูจากใบนี้ก็ได้ ข้างในเป็นแบบนี้ มีช่องแล้วก็มีซิป ตรงนี้นะคะ ซึ่ง ข้างในตัวนี้บุหนังแท้ ชอบดมหอม นี่2ใบ2สีนะคะสำหรับ BK Fashion เนาะ BK Style ต่อมาเป็น Two Box Two Box นี่เป็นแบบรุ่นโปรดฟ้าเลยพอฟ้าว่ามีความรู้สึกว่ามันน่ารักมากนะคะ Two Box ฟ้ามี3ใบด้วยกันนะคะ ใบแรกก็เริ่มจากใบนี้เลย ใบนี้เป็นใบที่ซื้อใบแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังSecond Leather นะคะก็สวยงามดีมีสายสะพายยาวให้ด้วย ตัวนี้มี2สายนะคะ ก็คือสาย canvas กับสายที่เป็นสายหนัง สาย canvas เขาก็จะมี2สี คือมีลูกเล่นแบบ เพิ่มลูกเล่นให้กระเป๋าเราเข้าไปอีกอะแบบน่ารักอะ เนาะข้างในก็แบบกว้างมากนะคะ ตัวนี้จุของได้เยอะมาก คือกระเป๋าตอนที่เราใส่ของแล้วเราถืออะเหมือนมันจะหนักนะ แต่พอเราสะพายไปด้วยสาย canvas ปุ๊บมีความรู้สึกว่ากระเป๋ามันไม่ได้หนักมาก ก็เก๋ไก๋นะคะ สีต่อมาก็คือสีนี้เลย ใบนี้เป็นใบโปรดฟ้านะคะ เป็นสี ตัวนี้เป็นสี Grit Tea นะคะ ก็คือ Grit Cocktail นั่นเอง อันนี้จะเป็นหนัง First Leather นี่ First Leather ก็คือจะเป็นหนังนิ่มๆแบบนี้ คือ Second Leather ก็จะเป็นหนังแบบ คือเหมือนกึ่งผสมแบบ PU นึกออกไหม ก็จะมีนี่2แบบ2สไตล์นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มี2สายเหมือนกัน สายอันนี้ก็จะเป็น canvas 2สี ก็คือเป็นสีออกน้ำตาลกับชมพู ฟ้าชอบมากเลย มันดูแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักเนาะ คือถือได้แล้วแบบ เปลี่ยนสไตล์ได้เก๋ๆ ใบที่3ที่ฟ้ามีรุ่นนี้ก็คือ แพนด้านั่นเองทำไมถึงเรียกแพนด้าก็เพราะว่าเป็นขาวข้างหนึ่งเป็นดำข้างหนึ่งนะคะแต่ว่าข้างในตัวนี้ก็จะบุสีดำเนาะหนังตัวนี้ก็จะไม่เหมือนตัวอื่นข้างหน้าจะเป็น หนังโตโกนาโนซึ่งเป็นหนังตัวท็อปของร้านนะคะซึ่งจะเป็นหนังคล้ายๆแบบตัว BK อย่างเงี้ยแต่ว่าข้างหลังเขาก็จะเป็นหนังSecond Leather สีดำ อย่างนี้ก็ผสมผสานได้ลงตัวดีนะคะส่วนสายเขาก็จะเป็นสาย canvas เหมือนกันมี2สายเหมือนกันสายสีดำเส้นหนึ่งกับเป็น canvas ที่เป็นขาวดำอย่างเงี้ย ก็คือน่ารักให้ความเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง รุ่นต่อมาที่ฟ้ามีร้านนี้เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตเอื้อมไปหยิบหน่อย ตัวนี้เป็น Garden นะคะเป็น Garden Fashion ตัวนี้มีที่สะพายสายยาวด้วยอยู่ตรงนี้ฟ้าชอบของร้านนี้ตรงที่ว่าที่สะพายมันอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยคือฟ้าไม่ชอบที่สะพายที่มันอยู่ตรงหูอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็จะชอบอันนี้เป็นไซส์30นะคะสี taupe จะสังเกตว่าฟ้าจะชอบโทนสีกระเป๋าแบบประมาณนี้หมดเลยเนาะใบต่อมาจะได้ไม่เสียเวลาเพราะมันมีหลายใบมาก อันนี้เป็น Lindy ไซส์26นะคะถามว่าทำไมถึงแบบฟ้าซื้อไซส์26เพราะฟ้าเป็นคนตัวเล็กเนาะ ก็น่ารักตัวนี้เป็นอะไหล่ทองข้างในก็จุของได้เยอะมาก คือข้างในก็เป็นหนังแท้เหมือนกันอะเนี่ย แบบนิ่มอะคือถ้าฟ้าเอาออกปุ๊บแล้วแบบถือคล้องแขนอย่างเงี้ย มันน่ารักมากไซส์นี้นะอ่ะก็ ไปใบไหนอีกไปใบไหนดีไปใบไหนดีมาใบนี้มั่งดีกว่า ใบนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เป็นแบบ โคโค่สไตล์นะคะตัวนี้เป็นไซส์ 7.5 นิ้วมีสายยาวอย่างนี้ขึ้นมา คือเวลาจะถือก็ถือได้น่ารักตัวนี้เป็นสีเทาเนาะสีเทาเป็นหนังแลมนะคะตัวนี้ที่ฟ้าได้มาเป็นหนังแลมดูเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีความแบบ คือสวยอะแล้วมันเห็นอย่างเงี้ยมันจุของได้เยอะมากนะใบนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นผ้านะคะเป็นผ้าอย่างดีเป็นผ้าแบบแคนวาสก็จะมีล็อก หลายล็อกเลยก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้ ช่องใหญ่แล้วก็จะมีช่องแบบสำหรับเอาไว้ซ่อนแบงค์ซ่อนอะไรได้นะคะแล้วก็มีช่องหลัง มีซิปอีก คือใบนี้อเนกประสงค์จริงเป็นใบโปรดใบหนึ่งของฟ้าเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยมันน่ารักแล้วก็สองเลยคือมันใส่ของได้เยอะคือสามารถใส่แป้งใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กใส่อะไรได้แบบหลายอย่างใบนี้ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวไม่ได้นะคะแต่ว่าใส่กระเป๋าตังค์ที่เป็นแบบใบเล็กได้ฟ้าก็จะไว้แบบถือไปเที่ยวเก๋ๆน่ารัก ก็ใบนี้ก็หมดไป ใบไหนอีกเราไปใบนี้อยู่ข้างหน้าไปเลยเอาใบนี้ดีกว่า ใบนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Fendi แบบหมุดอะเป็น Fendi แฟชั่นอันนี้ฟ้าชอบมากคือแบบมากจริงๆต้องลากเสียงเลยเพราะว่าเขามีสองสายคือสายหนึ่งเนี่ยฟ้ายังไม่ได้แกะสายหนึ่งก็จะเป็นสายหนังนะคะที่เป็นสีเดียวกับกระเป๋า แต่ว่าสายที่เก๋มากก็คือสายนี้ สายหมุดเดี๋ยวขออนุญาตใส่ คือแบบเวลาสะพายมาแล้วมันเก๋มากจริงๆอะดูดิ คือมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้เป็นไซส์23 เซนนะคะ นี่ก็จะเป็นหมดอย่างนี้ ไซส์23 เซน น่ารักมาก คือจะถือก็ได้ จะสะพายก็ได้ คือเก๋อะที่สุดของความ รักแล้วใบนี้นะคะ ใบต่อมา เราอยู่กับร้านนี้ให้หมดก่อนเนาะ ร้าน อันนี้ เซตแรกที่ฟ้าจะรีวิวเนี่ยก็คือจะเป็นของร้าน Little Money Store นะคะ แต่ว่าก็จะมีของร้านอื่นแซมมาบ้าง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหมดเลยวันนี้ ต่อมาเป็น CC Style ตัวนี้ อันนี้จะเป็นหนังแลมเหมือนกัน สีดำ สีดำ นี่ คือสวยมาก ข้างในอเนกประสงค์มาก แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ฟ้าจะยัดไว้ทุกใบเลยเห็นไหม เพราะว่าฟ้าจะให้มันอยู่ทรง ก็ คือแบบ คือใส่ของได้เยอะอยู่อะแต่ว่ามีข้อจำกัดของใบนี้นิดนึงนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าวันนั้นฟ้าใส่เสื้อสีขาวแล้วคือมันอาจจะอากาศร้อนอะเพราะว่าฟ้าใส่ไปงานบวชเนาะ แล้วก็สะพายใบนี้ แล้วมีความรู้สึกว่าพอเดินโดนเหงื่อปุ๊บอะมีความรู้สึกว่าสีหนังที่เป็นสีดำของเขาอะ อาจจะแบบติดสีกับเสื้อฟ้านิดนึงอะแต่ว่ามันก็พอซักออก แต่ว่าถ้าแบบ คือถ้าทางที่ดีแนะนำว่าถ้าเกิดว่า เราจะไปทำกิจกรรมข้างนอกแล้วจะใช้ใบนี้นะ เพราะว่าแนะนำให้หลีกเลี่ยงเสื้อสีขาวดีกว่า เพราะว่ามันวันนั้นมันเลอะจริงๆ แต่ว่าก็ซักออกนะ คืออาจจะไม่ได้เลอะเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ ใบต่อมา ของร้าน Little Bunny Store หมดแล้วปั๊บย้ายร้านบ้าง <laughs> ย้ายร้านนะคะ ใบนี้จะมาจากร้าน ชื่อร้านว่าอะไรอะลูนิสอะไรสักอย่างร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ อันนี้จะเป็นทรงเคลลี่นะคะใส่25 ตัวนี้ก็จะเป็นสีชอล์กอะไหล่ทอง ใบนี้ฟ้ายังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมคือยังไม่ได้ใช้เลย ก็เป็นเหมือนเคลลี่ ทั่วไป นี่ ข้างในก็เป็นหนังอย่างนี้ คือเห็นอย่างนี้แต่มันจุมากนะ แต่ว่าร้านนี้จะมีให้สายเดียวนะคะ นี่ก็จะมีสายหนังอันนี้ จุมาก รุ่นนี้ฟ้าก็จะมี2สีด้วยกันเนาะ ก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้นะคะ คล้ายๆสีโทปอะเป็นสีโทปอะไหล่ทอง ก็ข้างในก็เป็นแบบนี้เนาะ ข้างในสีดำก็เป็นเหมือนกัน ก็คือข้างในจะบุหนังสีเดียวกับตัวกระเป๋า อันนี้ข้างในก็เป็นหนังแท้นะ ฟ้าชอบอันนี้ตรงซิปอะซิปเขาเก๋ คือซิปเขาเหมือนเป็นแบบ เป็นกุญแจอะเห็นไหมเนี่ย เป็นเหมือนกุญแจ ก็อันนี้ก็หมดไปร้านนี้นะคะ 2ใบ2สี ใบต่อมา ใบต่อมา ใกล้หมดละ ใกล้หมดละ ใบต่อมาอันนี้ <laughs> เป็น Fendi หมุดแต่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็น ไซส์28 เซน ก็เหมือนกัน ก็คือเหมือนใบสีแดง ก็คือสายจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ฟ้าได้มาจากร้าน Little Bunny Store เนาะ ส่วนอันนี้ฟ้าได้มาจากร้าน Molly Molly Band นะคะ คือไซส์นี้ คือฟ้าชอบทรงของไง ฟ้าก็นี่ข้างในอันนี้ก็จะกว้างหน่อย อันนี้เหมาะกับวันทำงานนะคะ ซึ่งแบบอยากใส่แบบ iPad mini อยากใส่แบบของเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้ แต่ว่าฟ้าจะไม่ค่อยใส่เยอะหรอก เพราะว่ามันหนัก แล้วฟ้าแบบขี้เกียจถืออะไรหนักๆ ก็น่ารัก อันนี้ฟ้ายังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลย คืออันนี้จะกว้าง จะแบบค่อนข้างหยิบง่ายกว่าอันนี้ คืออันนี้จะแบบเอาไว้สะพายน่ารักน่ารักมากกว่า ว่าอันนี้มันจะแบบ คือได้ความกว้างอะกว้างจริงๆ คือแบบ หยิบได้ทุกอย่างใส่ได้ทุกสิ่งสองข้างแบบนี้เนาะ แล้วก็มีสายหมุดสีดำเหมือนกันนะคะ นี่น่ารัก หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย ใบสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ใบสุดท้ายอันนี้คือเป็นใบที่ฟ้าใส่ของอยู่ ก็คือตอนนี้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือใบนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Balenciaga แบบแฟชั่นนะคะ ไม่มีการปั๊มตาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกแบรนด์ที่ฟ้า ทุกใบที่ฟ้าทำคลิปมานะคะ ก็คือเป็นหนังงานหนังแท้ไม่ได้มีการทำแบรนด์อะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการติดป้าย เป็นของลอกเลียนแบบอะไรอย่างนี้นะคะ แค่แบบทรงเหมือนกัน แต่ว่าวัสดุอันนี้ก็เป็นหนังเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือจริงๆแล้วฟ้าจะบอกตรงว่าฟ้าไม่ค่อยชอบกลิ่นหนังเขาอะเพราะมีความรู้สึกกลิ่นหนังเขาแบบ มันกลิ่นเหม็นๆฉุนๆหน่อยอะแต่คิดว่าน่าจะใช้ไปสักพักก็คงหายนะคะ ก็จะเป็นรอยยับๆแบบ Balenciaga เลย ตัวนี้เป็นไซส์ ฟ้าจำไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นเขาเขียน 28 เซนก็คือเป็นไซส์ small อ่ะ คือมันจะมีไซส์มินิใช่ไหม แล้วก็ small แล้วก็คลาสสิก แต่ว่าฟ้าไม่ได้เอาคลาสสิกเพราะว่ามันจะใหญ่ไป ฟ้าชอบไซส์นี้นะคะกำลังน่ารัก คือใหญ่กว่ามินิ เพราะว่ามินิมันจะดูใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วก็ คือจริงๆแล้วมันจุได้เยอะแหละไซส์มินิ แต่ว่าฟ้าชอบไซส์นี้มากกว่า เพราะว่ามันใส่ของได้แบบ คือชีวิตประจำวันอะ ดูสิ <laughs> ที่สุดของความเยอะมาก คือแบบจุมากจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีซิปแบบเป็นช่องเล็กๆข้างใน1ซิปนะคะ แล้วก็จะมีซิปข้างหน้า นี่ อันนี้ฟ้าก็แต่งโดยการเอาปอมสีเหลืองมาห้อย เพราะว่ามันเป็นอะไหล่ทองแล้วก็กระเป๋าสีดำใช่ไหม ก็แบบเด่นมากนะคะ มีสายสะพายแบบนี้ คือตอนนี้แบบ คือใช้ใบนี้ทุกวันจริงๆอ่ะ คือใช้แบบใช้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่ามันจุของได้เยอะ น้ำหนักกระเป๋ามันเบา เพราะฉะนั้นพอใส่ของเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกเลยว่ากระเป๋ามันหนักเนาะนี่ก็น่ารัก ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจุอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวฟ้าจะทำคลิปแยกต่างหากนะคะ ก็คือจะแบบเปิดให้ดูว่าฟ้าใส่อะไรบ้าง ก็เหมือนเอาง่ายๆเหมือนทำ What's in my bag ใหม่นั่นเองนะคะ หมดแล้วกระเป๋าทุกใบตรงนี้นะคะ ที่ฟ้ารีวิวมาขอย้ำว่าเป็น Toy Bag นะคะ แล้วก็เป็นร้านดังจาก IG นะคะ ไม่ได้มีการปั๊มตาใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมีร้าน Little Bunny Store เขาก็จะปั๊มชื่อร้านเขาเนอะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ไม่มั่นใจว่ามองเห็นไหม เดี๋ยวสีอื่นให้ดู ก็คือจะปั๊มเป็นตาร้านนะคะ อันนี้ นี่ปั๊มเป็นตาร้านข้างในแบบนี้เนาะ ไม่ได้มีการแบบมาปั๊มแบบ Hermès Fendi อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ดูเป็นของก๊อป เพราะฉะนั้นไม่มี อันนี้ถือไปต่างประเทศได้แน่นอนนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ฟ้าทำรีวิวกระเป๋าตัวไหนที่แบบเจาะลึกละเอียดกว่านี้ ก็แจ้งมาได้เนาะจริงๆแล้วคือกระเป๋าฟ้าไม่ได้มีอยู่แค่นี้หรอกฟ้ามีอีกเยอะมากจริงๆอีกประมาณแบบ หลายสิบใบอะมีทั้งแบบแบรนด์เนมมีทั้งลิน มีทั้ง Charles & Keith มีทุกอย่างจริงๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้คือช่วงนี้ฟ้ากำลังบ้ากระเป๋า Toy Bag นะคะ ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูกันเผื่อเพื่อนๆจะไปตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะใน IG 3 ร้านนะคะก็คือ Little Bunny Store Molly Molly Band แล้วก็ ร้านเดี๋ยวก่อนขออนุญาตหาชื่อร้านก่อน ร้านนี้นะคะลูนิเซ่นะคะ ลืมบอกว่าอันนี้ฟ้าได้มาจากร้านBaby B เดี๋ยวจะ ได้กระเป๋ามาทั้งหมด4ร้านด้วยกัน อันนี้ได้มาจาก Baby B นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋า Toy Bag วันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามฟ้าด้วยแล้วกันเนาะอาจจะมือใหม่ในการลงมาทำคลิปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟ้าทำอันนี้คือใจชอบจริงๆ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือควักเงินตัวเองล้วนๆในการซื้อนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่รักกระเป๋ามากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเปลี่ยนกระเป๋ามากนะคะยังไงก็ฟ้าฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม มีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ วันนี้ฟ้าก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย